อ้าวก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามตั้ง 86% ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วมาดูก่อนใครเลยยังไงล่ะ นี่ถ้ากำลังมองหาร้านบริการ Roblox อย่างครบเครื่องแล้วก็ SmosLock SHOP มีบริการครบเครื่องทั้ง Blox Fruits และ King Legacy และยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass อีกด้วย แถมจะรับฟาร์มก็ได้เช่นกัน เพจดีๆแบบนี้อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับผม ใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์ที่มีบริการรับฟาร์ม Roblox ใช้งานง่ายบริการไวปลอดภัย 100% ผมขอแนะนำเว็บไซต์ HOPE STORE นะครับ แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ มากมาย และขาย ID เกม map Blox Fruits และ King Legacy รายละเอียดร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
INFENXSHOP ร้านที่มีบริการรับฟาร์มและกด gamepass map ต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense และยังมีบริการเติม Robux อีกด้วยนะครับ ถ้าสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปเลย
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมKisoMaนะครับ ก็เสียงผมอาจจะเพลียๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งไปฉีดวัคซีนเข็มที่1มานะครับทุกคน ก็คือเข็มแรกที่เขาฉีดกันนะครับ คือผมไม่ได้ฉีดไงนะครับ ก็ผมก็เลยไปฉีดตอนเขาฉีดรอบ2กันนะครับ ผมก็ไปฉีดเข็มที่1เนาะทุกคน ก็เพิ่งไปฉีดมาได้ เมื่อกี้นี้เลยนะทุกคนพอกลับบ้านมาผมก็ว่าจะพักแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ก็เลยว่าจะอัดคลิปซะก่อนค่อยไปพักนั่นเองนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ผมสอนไม่ดียังไงก็ขอโทษด้วยละกัน เพราะว่า ผมฉีดแขนขวานะครับ ซึ่งแขนขวาผมเนี่ย โคตรจะเจ็บเลยนะครับตอนนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับทำเพื่อทุกคนผมทำได้แน่นอน โอเค ก็ฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับทุกคนโอเค ส่วนคลิปในวันนี้นะครับที่ผมจะมาทำนั่นก็คือมีน้องคนหนึ่งนะครับคอมเมนต์ว่าผมกำลังหัดเล่นอยู่นั่นเอง ก็อยากจะให้ผมสอน คอมโบหัดล่านั่นเองนะครับทุกคนก็คอมโบฝึกหัดอะไรประมาณนี้นะครับโอเคผมก็เห็นว่าหาคอนเทนต์อยู่พอดีก็มาสอนให้น้องเขาหน่อยละกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาสอน คอมโบ ผลน้ำแข็งนะทุกคนซึ่ง มันค่อนข้างคอมโบง่ายมากๆเพราะว่า skill ล็อกมันเยอะนะครับทุกคนเนาะ ก็ใครที่อยากจะฝึกล่าใหม่ๆนะครับแนะนำให้เล่นสายผลเนาะเพราะว่ามันเป็นสายที่เล่นเริ่มต้นแล้วค่อนข้างจะโอเคนะครับ ก็ใครที่เล่นเก่งพอตัวแล้วไปเล่นสายดาบได้อันนี้ก็โอเคเหมือนกันเนาะ ก็นะครับผมจะใช้เป็นผลน้ำแข็งเนาะ ช่วงผมฝึกครั้งแรกนะเพราะว่าผลน้ำแข็งเนี่ย skill มันล็อกได้เองนะทุกคน เนี่ยนะครับ skill มันล็อกแล้วก็ combo ได้ง่ายแบบ combo ง่ายง่ายมากนะครับ ไม่เหมือน skill หนวดดำมันต้องหาจังหวะดูดนั่นเองนะครับ ทุกคน ถ้าเราหาจังหวะแช่แข็งได้อันนี้ก็คือ combo ได้เลยนะครับ ก็ผมแนะนำเป็นผลน้ำแข็งนะใครที่อยากจะฝึกเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ส่วน combo ผลน้ำแข็งจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ทุกคนก็ เดี๋ยวรอรับชมกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอัพสายดาบอยู่นั่นเอง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนสายผลแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนโอเค ไม่นานนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่โลกใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวใช้ผลแสงบินไปดีกว่า จะได้ไวๆหน่อย <laughs> ต้องเสีย fragment อีกแล้วนะครับ ทุกคนก็ทำเพื่อคนดูไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับผมโอเคก็ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยลงคลิปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมเปิดโรงเรียนแล้วนั่นเองเนาะทุกคนก็เข้าใจผมหน่อยละกันเนาะแต่ผมจะพยายามลง แบบว่าไม่ให้ช่องมันดูร้างแล้วกันนะครับ ทุกคน ก็ฝากตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเค หวังว่าทุกคนยังดูผมอยู่นะครับ ทุกคนโอเคขอบคุณมากนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะ โอเค เสีย fragment เพื่อคุณผู้ชม มาผมจะเล่นสายผลนะครับทุกคน เสียงเพลียมากทุกคนผมรู้สึกว่าเสียงผมเปลี่ยนไปเยอะเลย อัพไปที่ 1999 นะครับ โอเคเราอัพเป็นสายผลนะครับ ทุกคนโอเคแล้วก็กลับโลกเก่ากันดีกว่า โอเค ทุกคนไปเจอกันตอน2 combo แล้วกันนะครับผมโอเค ถ้าผม2 combo ได้แบบ ไม่ราบรื่นยังไงก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมปวดแขนนะครับทุกคน ก็ใครที่ฉีดวัคซีนนะครับ ก็ขอให้อย่ามีผลข้างเคียงนะครับ ทุกคนก็ พักผ่อนเยอะๆนะครับผมนะ ก็ผมเองก็จะไปพักผ่อนเหมือนกันเนาะแต่ตอนนี้ขออัดคลิปก่อนแล้วกันโอเค โอเคทุกคน combo แรกนะครับ เป็น combo ต่อที่ผมใช้ช่วงเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือเอาไว้ฝึกเนาะทุกคนใครที่กำลังฝึกอยู่นะครับ หรือว่าจะเอาไปใช้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ทุกคน combo นี้ยังล่าได้อยู่นะ แต่ผลน้ำแข็งผมแนะนำให้เป็น skill V นะครับ skill V อันนี้นะฮะเพราะว่ามันล็อกไวกว่าแล้วมันแบบมองง่ายกว่านั่นเอง แต่ข้อเสียคือมันเล่นบนอากาศไม่ได้นะ ใครที่เซียนเซียนแล้วนะครับ แบบว่าใช้จนคล่องแล้วค่อยเปลี่ยนเป็น skill awake ก็ได้นะครับ ไอ้ท่าน้ำแข็งอันนี้นะ ส่วนท่านกก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นแบบไม่ awake นะครับ ทุกคนโอเค ก็ประมาณนี้เนาะ แต่ ถ้า ulti เนี่ยแล้วแต่คุณผู้ชมถนัดนะครับ ทุกคนแต่ผมแนะนำเป็นพื้นละกัน เพราะว่ามันง่ายดี นะครับ มันลอยได้แหละนะครับ ทุกคนโอเคใครที่กำลังฝึกอยู่นะครับ แบบเพิ่งฝึกใหม่ๆ ผมแนะนำเป็น skill แบบไม่ awake ก่อนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับน้ำแข็ง ก็ combo จะใช้กับดาบซุยๆนะครับทุกคนก็ combo แรกนะครับ combo แรก combo ตอดก็ skill V นะฮะ ก็ใช้ V ให้โดนนะ พอล็อกโดนแล้วก็อย่างนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตามด้วยหมัดอย่างนี้นะครับแป๊บเดียวเนาะทุกคน ก็รีบทำไวๆนะทุกคนก็ฝึกไม่ยากครับประมาณ4 skill นะครับทุกคนก็ อันนี้ buff เท่ากัน 2.5 เท่ากันก็ประมาณนี้นะฮะเลือดก็จะ เหลือประมาณนี้เนาะทุกคน skill ตอดครับใช้แป๊บเดียวเองเพราะว่าผลมันค่อนข้างจะ combo ง่ายนะครับทุกคน ก็นะฮะประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เผื่อบางคนมองไม่ทันอะไรนี้นะครับผมแนะนำนะใครที่จะใช้ combo นี้เนี่ย หาจังหวะใช้2รอบคือตายได้เลยนะเพราะว่า combo มันเกินครึ่งหลอดนะครับทุกคนใช้2รอบคือเดสมอลเล่นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่ก็ ulti ไปนะฮะ พอโดนแล้วปุ๊บก็ตามด้วยนก อย่างนี้แล้วก็เคาะอย่างนี้นะฮะก็ทำไวๆผมอาจจะกดช้าหน่อยเพราะว่าปวดแขนนะเว้ย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็มันใช้ได้อยู่นะคอมโบนี้ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคส่วนคอมโบยาวนะฮะก็อาจจะยากขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวต้องรอน้องเขาเลือดเต็มอ่ะทุกคนว่าคอมโบมันค่อนข้างจะเจ็บมากอ่ะใช้กับดาบซุยๆนะ ไม่เราจะไม่เล่นคาบูชานะเพราะว่าคอมโบนี้เนี่ยผมเน้นเฉพาะคนที่หัดเล่นเท่านั้นเนาะคาบูชายังไม่จำเป็นต้องเอามาเกี่ยวข้องก็ได้นะจริงๆใครที่แบบ ฝึกเล่นจะฝึกเล่นคาบูชานะแนะนำให้ใช้ skill แบบล่อๆไปก่อนแล้วก็ได้นะแบบ ไม่จำเป็นต้องใช้แบบให้มันโดนนะครับก็ใช้แบบตัดเคนตัด ฮาคิสังเกตศัตรูอะไรอย่างนี้ไปก่อนนะใครที่ฝึกอยู่ นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะค่อยๆสอนไปเรื่อยๆนะทุกคนเอาเป็นว่าทุกคนก็ขอมาแล้วกันอยากให้สอนอะไรนะโอเค ก็คอมโบที่2นะฮะก็มาเริ่มเลยดีกว่า ผมขออนุญาตใช้สีเขียวแล้วกันเพราะผมปวดแขนนะ โอเคจะได้ไม่ต้องเอื้อมนิ้วมาก ก็ skill V นะฮะ อย่างนี้นะทุกคน แล้วก็อย่างนี้ครับทุกคนแล้วก็อย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บทุกคนแล้วก็ อย่างนี้ ก็เจ็บใช้ได้เลยนะครับ ก็ไม่ถึงตายนะเพราะว่าคอมโบนี้ถ้าจะเอาให้ตายคือมันค่อนข้างยากมากสำหรับมือใหม่นั่นเองผมเอาไว้แค่นี้พอนะครับสำหรับคอมโบนะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะฮะคอมโบที่2เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับทุกคน โอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมจะคอมโบที่2อีกรอบให้ดูนะครับก็ เปลี่ยนคนนิดหน่อยนะครับเพราะว่าบักทัวรี่นะครับทีมงานคนเมื่อกี้นะบักทัวรี่นะครับมันไปกินข้าวนั่นเองนะครับทุกคน ก็ไปกินข้าวอาบน้ำเนาะผมก็ออกไปกินข้าวมาเหมือนกันเนาะทุกคนโอเค ก็ วันนี้ผมก็อันนี้หัวแคนผมนะครับทุกคนก็จะมาเป็นหุ่นทดลองคอมโบให้กับเราแทนนะครับก็ค่าหัว11ล้านกับ 2.5 ก็คือคอมโบที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้อาจจะเบาลงนะเพราะว่า buff เขาถึกนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับคอมโบที่2มา เลือดประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคดู ปึ๊บอย่างนี้นะทุกคน ปึ๊บ แล้วก็ตามด้วยท่านี้นะครับทุกคน ก็ <laughs> ตามจริงมันจะเจ็บกว่านี้นะครับแต่ว่า buff เขามันเยอะเกินนะครับก็ ประมาณนี้แล้วทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้ผมอาจจะทำช้าหน่อยปวดแขน นะครับทุกคน โอ้โหข้ออ้างนี้อีกแล้ว โอเคนะครับ ก็ผมปวดแขน <laughs> จริงๆแหละ โอเค มา อีกรอบหนึ่ง แบบนี้ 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 ปึ๊บ โอ้โห ไม่ทันวะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ทุกคนก็คอมโบเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ดูนั่นเอง โอเคนะครับ ก็นั่นแหละนะฮะ คอมโบที่2ก็ มีประมาณนี้นั่นเอง ก็นะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยได้อัดคลิปนะ อันนี้ก็ขอโทษละกันนะครับ ทุกคน โอเค ก็คอมโบก็หมดประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับมือใหม่นั่นเอง เอาไปฝึกกันก่อนเนาะ ใครที่อยากให้สอนอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะ ลอง หาคอนเทนต์สอนดูแล้วกันเนาะ ใครที่แบบพิมพ์ถูกใจนะครับ แบบ เออว่ะ มันสอนไปต่อได้ว่ะ ผมสอนได้อะไรอย่างนี้นะครับ ทุกคน ก็นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ไปฝึกแล้วได้สาระอะไรอย่างนี้นะครับ แบบว่าไปฝึกแล้วแบบคอมโบมันใช้ได้โอเคอะไรอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันเนาะทุกคนนะ ก็ เอาจริงนะคอมโบนี้ คนที่เล่นมานานแล้วก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าผม อาจจะคอมโบให้มันดูแบบไม่ค่อยจะ perfect เท่าไหร่ เพราะว่า ผมต้องไปพักผ่อนแล้วนะครับทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคน ขออนุญาตไปพักผ่อนละ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม โอเค คลิปหน้าไม่รู้ว่าจะลงตอนไหนนะครับ ก็ผมงานเยอะมากๆเนาะทุกคน ก็หวังว่าคลิปหน้าผมจะหายดีนะครับ แบบเป็นปกติแล้วนะครับ แบบว่าไม่เพลียไม่อะไรแล้วนะครับ ทุกคน โอเค ผมว่าผมคงไม่ได้ฉีดหรอกนะ เข็มที่2นะครับ เพราะว่าเข็มแรกผมก็ รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็รอให้มันหายก่อน โอเค ก็บ๊ายบายครับผม See you again next time ครับทุกคน โอเค บ๊ายบายครับ
揺れた歪んだ世界にただ僕は透き通って見えなくなって熱がないで僕のこと。